สวัสดีครับผมอีกแล้วนะครับสำหรับแจ็คประทายนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องงามยามดีนะครับ ผมจะพาไปดูพระที่ เขาเรียกไงมวลสารดีพิธีดีนะครับ แล้วก็หายากเช่นเคยนะครับ สร้างจำนวนน้อยมากนะครับ นั่นก็คือขุนแผนพรายเทพหลวงพ่อไฉนนะครับ ตอนที่ผมมีอยู่ตอนนี้คือเป็นเนื้อสีเขียวนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดู มวลสารนะครับ หรือว่าพุทธคุณนะครับ หรือการกระจัดสร้างนะครับ ในคลิปได้เลยครับ ไปเลยครับครับ เรามาดูนะครับ นี่คือขุนแผนพรายเทพนะครับ ที่หลวงพ่อจัดสร้างนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเขียวนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ เนื้อเขียวนะครับ วัดคุณากรนะครับ ดูมวลสารจะมีการขึ้นครับ ดูความขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับ ขุนแผนชุดนี้นะครับ จะสร้างทั้งหมด7สีนะครับ สีละ500องค์นะครับ สรุปขุนแผนในชุดนี้นะครับ จะสร้างแค่ 3,500 องค์นะครับ ซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้ดีไงครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ สร้างขุนแผนรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อนะครับ มีเจตนาสร้างขึ้นเพื่อเทปูนลานนะครับ ปฏิบัติธรรมนะครับ รอบเจดีย์นะครับ ทำด้วยใจอันบริสุทธิ์จริงๆครับ โดยมีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ร่วมหามวลสารมาให้นะครับ โดยอาจารย์ออสสายฟ้าครับ ซึ่งเป็นฆราวาสอยู่ฝั่งทางลาวใต้นะครับ เป็นผู้มอบมวลสารให้แก่หลวงพ่อไฉนนะครับ อาจารย์ออสสายฟ้านะครับ จากสำนัก ภูมะโรงแห่งภูเขาควายลาวใต้นะครับ ได้มี เจตนานะครับ มอบมวลสารนะครับ ทางสายเสน่ห์เมตตามหานิยมอันเลื่องลือของท่านนะครับ ซึ่งนั่นก็คือขุนแผนพายน้ำฝนครับจำนวน200พายครับ พายน้ำฝนจำนวน200ตนนะครับ หรือ200พายเนี่ยเราก็ใช้คำศัพท์ไปศัพท์มาได้ครับ ซึ่งมาให้หลวงพ่อจัดสร้างนะครับผม ทางนี้นะครับขุนแผนนี้นะครับ ชุดนี้รับรองว่าแรงแน่นอนครับ เพราะว่า หลวงพ่อครับ หลวงพ่อกับ อาจารย์ออสเนี่ยนะครับ ร่วมกันปลุกเสกนะครับ ขุนแผนชุดนี้ครับ เด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ครับ ห้อยบูชานะครับ จะมีแต่ความเมตตาแก่ ผู้ที่ห้อยนะครับ เสริมบารมีนะครับ ผมเหมาะในการเจรจาค้าขายนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตามหานิยมนะครับ แต่ก็อย่างว่าครับสายหลวงพ่อครับ อย่าลืมนะครับว่าขุนแผนนะครับ พายเทพนี่คือเป็น ยอดขุนพลนะครับ ในการออกศึกนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เรียกว่าความคงกระพันชาตรีหลวงพ่อยังเสริมเข้ามาครับ อำนาจบารมีนะครับ หลวงพ่อก็เสริมเข้าไปครับ เป็นเจ้ามงเจ้าเมืองนะครับ ผมนั่งถือดาบ บอกได้เลยครับว่าองค์เดียวครบครับ ครบรถครับ เมตตามหาเสน่ห์ครับ แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรี อำนาจบารมีนะครับ อยู่ที่องค์เดียวครับ ซึ่งขุนแผนนี่นะครับจะสร้างขึ้นเมื่อปี 59 นะครับ เป็นงานไหว้ครูนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ ก็ อันเนี้ยพิธีเปิดและพิธีปิดนะครับ จะเป็นหลวงพ่อกับอาจารย์ออสสายฟ้านะครับ ซึ่งตอน มีการทำลายบล็อกนะครับ เป็นหลักฐานนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งแสดงว่าอันนี้นะครับถ้าบอกออกมาจากหลวงพ่อเอกไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งหลวงพ่อได้ทำลายบล็อกไปเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงความ เสน่ห์เมตตาครับที่สุดครับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาส่องดูเนื้อครับเพราะผมได้มาเป็นพายเขียวนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าหายากนะครับ ผมพยายามเก็บให้ได้ทุกพายเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มวลสารหลวงพ่อนะครับ ผมบอกเลยทุกองค์นะครับ จะมีเนี่ยครับคราบขาวๆเนี่ยครับขึ้นนะครับเหมือนลาครับเนี่ย นะครับเหมือนลานะครับขึ้นนะครับขาวๆนี่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ จะมีจีวรของหลวงพ่อนะครับ แปะติดนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดทุกท่านได้แบบสัมผัสองค์จริงหอมหอมนะครับ จะมีกลิ่นหอมมากนะครับ ดูรายละเอียดครับ ดูเล็บเท้าครับนี่ดูมือครับ นั่งถือดาบนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องชัดเจนนะครับ นี่คือของแท้นะครับ ต่อไปผมว่ามีเก๊แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับจะมีตะกรุดนะครับ หนึ่งดอกนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ วัดคุณากรครับนี่ครับนี่ครับดูมวลสารครับ จะมีสลับอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ผมรับประกันได้ครับ ทุกเนื้อของหลวงพ่อนะครับ จะต้องมีคราบขาวๆขึ้นนะครับเนี่ยครับ ที่ทุกท่านเห็นครับ จะมีคราบขาวๆขึ้นจุดๆๆเหมือนลานะครับ ของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำเลยครับ หามาพกติดตัวครับ ท้าพิสูจน์ครับ เดี๋ยวจะเห็นความเปลี่ยนแปลงครับเนี่ยครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ตอนนี้ผมรอ เลี่ยมกรอบนะครับ ขึ้นคอนะครับ เอาหล่นเยอะหล่นไปแล้วล่ะ โอ้ย ระวังดีๆนะครับเนี่ยครับ หล่นนะครับ โอ้ไม่น่าเลย โอ้ย เดี๋ยวหายนะครับ อ่ะเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวผมไปซ่อมติดไว้เหมือนเดิมนะครับ ต้องมีจีวรด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดหล่นออกงี้ก็ต้องถามเจ้าของนะครับว่าหล่นออกนะครับ <laughs> นี่ครับ โดยรวมอย่างนี้นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับ ของดีอย่าลืมติดตัวครับ ของหลวงพ่อไฉนอีกหนึ่ง อย่างนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ขุนแผนพรายเทพนะครับหลวงพ่อไฉนนะครับ หากใครชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจทำต่อไปนะครับ มีข้อมูลอะไรศึกษาอะไรๆเนี่ยผมจะมา เล่าสู่กันฟังอีกครั้งนะครับ ใช้คำนี้ว่าบอกต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ